สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ซาลาบันเทิงศิลป์นะครับมื้อนี้นะครับผมเป็นงานแรกนะครับ วันนี้แสดงอยู่ที่กันทรวิชัยนะครับผมอยู่จังหวัดมหาสารคามของเรานะครับ บ้านท่าขอนยางนะครับผมมื้อนี้ครับผู้ใดอยู่ใกล้ๆมาให้กำลังใจนะครับที่งานซาลาบันเทิงศิลป์นำเด้อครับพี่น้องนะครับผมบัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
โอ้ยละวาสนา
มื้อนี้มีบูธนะครับผมสปอนเซอร์นะครับผม
ไอ้สิ้น
บิงโกสตาร์แล้วก็บูธน้ำยำของเรานะครับพระเอกบูจักรพันธ์นะครับพี่น้อง แล่เปิดอันนี้ดิล่ะ
ใจผู้ใด
เปิดบอ
ไว้ละนอง
บออันเนี่ยขับรถเปิดจะเสี่ยวเมื่อ โอเค
ลันนา ละมือหนึ่งใจยืนไข่อยู่ริมบึงพลานใจ
ครับพี่น้องมื้อนี้มาหอดมาหอดจอดถึงแล้วนะครับ
บ่น้ำอ้อมกอดแก
งานแรกแหกมันครับพี่น้องครับผมจังหวัดมหาสารคามนะครับอำเภอ
ไปเมื่อคืนบอกพอสู่มายืนไข่อยู่นอก
กันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามของเฮานะครับ
แสงลำเฮืองโยมมือบายตาม
ผมบ้านท่าขอนยางครับพี่น้อง เขตมมสของเฮานะครับ พี่น้องครับผู้ใดอยู่ใกล้นะครับอย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสลับบันเทิงศิลป์นะครับ
เจ้า ละเว้นเจ้าได้ยินบ่
มื้อนี้นะครับ ผม
ใครกอดห้อยหาเจ้าอยู่รอบบึง
ที่โล่งมากเลยครับพี่น้องนะครับพื้นที่ต้อนรับพี่น้องนะครับผม
ฝากไปถึงไผคนนั้น
หลายแห้งนะครับวันนี้อาทิเซระบบซาแน่นะครับ
ให้ดนใจเด้อเจ้า
พี่น้องเพราะว่ามือแรกนะครับ ผมแล้วก็พ่อ
พอ
ขี้ตมนะครับรถลำโพงพ่อขี้ตมนะครับ แต่ว่าตอนนี้
ละอยู่ป่าสุด
แก้ไขสถานการณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ
จอ
สถานการณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ละได้ยินเสี ยงนกผูกเตือน
แสดงตาม เวลาเหมือนเดิมนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ พี่น้อง
โอ้ยเชิญเจ้า
อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานสลับบันเทิงศิลป์เด้อครับผม
เมลเต้าคืนไว้เชิญเจ้า เมลเต้าคืนไว้ได้ละนอ
สวัสดีครับ บูธบิงโกสตาร์นะครับผมอาหารน้องหมาและน้องแมวนะครับผู้สนับสนุนนะครับผมสปอนเซอร์เฮ้า <laughs> ตรงนี้เลยนะครับผมวันนี้มีราคาพิเศษใช่ไหมครับถ้าเกิดใครมาเจอในงานของเรานะครับผม
แล้ววันนี้เราก็มีเป็นแจกด้วยค่ะ เป็นสินค้าตัวอย่างให้น้องหมาน้องแมว
อ๋อนะครับผม
สำหรับคนที่มาร่วมกิจกรรมกับเราค่ะ
นะครับพี่น้องครับขันผู้ใดมาเบิ้งซาลาบันเทิงศิลป์นะครับวันนี้มีทั้งราคาพิเศษนะครับผมแล้วก็มีของแจกนะครับให้น้องหมาน้องแมวได้ชิมด้วยนะครับหรือนักศึกษาคนไหนที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนาะนะครับผมสามารถแวะมาบูธกิจกรรมบิงโกสตาร์ของเราได้นะครับมีหลากหลายรสชาตินะครับผมตอนนี้รสไหนขายดีสุดครับสำหรับน้องหมา
ขายดีแทบจะเหมือนกันทุกรสเลยแต่ว่าเราจะมีเป็นตัวใหม่
อ๋อ มีตัวใหม่ด้วย
ใช่เป็นแซลมอนรมควันตัวนี้เลยที่ออกมาใหม่ค่ะ
อ๋อแซลมอนลมควัน นะครับ
แล้วก็น้องแมวเลย
น้องแมวก็มีเหมือนกันนะครับผมรสแซลมอนลมควันรสสินค้าชิ้นใหม่นะครับสินค้าแบบใหม่นะครับผมพี่น้องนะครับถือว่านะครับใครรักน้องหมาและน้องแมวนะครับต้องเลือกอาหารให้น้องหมาน้องแมวที่ดีและมีคุณภาพด้วยนะครับบิงโกสตาร์นะครับพี่น้องบูธนะครับอยู่ใกล้กับทางเข้าเลยนะครับปากทางเข้านะครับย่างเขามาสีพ่อนะครับผมสาวสวยนะครับผมแล้วก็ บูธน้ำยำนะครับ บูธน้ำยำอันนี้เป็นน้ำยำพระเอกบูจักรพันธ์นะครับการันตีความแซ่บนะครับน้ำยำพระเอก มื้อนี้มีราคาพิเศษครับพี่น้อง ปกติซื้อหนึ่งขวดห้าสิบเก้าบาทนะครับ ซื้อในงานเหลือสี่สิบเก้าบาทนะครับผมหรือคันผู้ใดแบบว่าซื้อขวดหนึ่งมันหน่อยโพดนะครับอยากซื้อสามขวดก็มีโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับ สามขวดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผมให้พี่น้องได้ไปซิมนะครับหรือคันผู้ใดนะครับมีร้านยำนะครับอยากเอาไปขายนะครับพี่น้องนะครับผมซื้อยกลังนะครับยี่สิบสี่ขวดนะครับหรือสองโหลนะครับเพียงแค่เก้าร้อยบาทครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่สวัสดีครับนี่ครับผมพี่น้องซีดีพ่อสาวสวยสาวสวยเฝ้าบูธนำย่ำนะครับพี่น้อง ราคาพิเศษ <laughs> ราคาพิเศษนะครับผมแต่ว่าอย่าต่อราคาเด้อ <laughs> แมน แมนครับพี่น้องหนึ่งขวดเพียงสี่สิบเก้าบาทนะครับพี่น้องผู้ใดอยากชิมน้ำยำพระเอกบูจักรพันธ์นะครับการันตีความแซ่บเลยนะครับเพื่อนเฮ็ดเองคิดสูตรเองครับพี่น้องนะครับผมนี่ครับหนึ่งขวดนี่ได้เยอะมากเลยนะครับนี่หนึ่งขวดนะครับแต่ถ้าเกิดซื้อยกลังได้สองโหลนะครับยี่สิบสี่ขวดเพียงแค่เก้าร้อยบาทนะครับตกขวดเพียงละสามสิบเจ็ดบาทเองนะครับผมนี่ครับพี่น้องน้ำยำพระเอกนะครับพระเอกบูจักรพันธ์นะครับน้ำยำพระเอกน้ำยำตราพระเอกแซ่บทุกคำนะครับบูธการันตีความแซ่บเลยนะครับพี่น้อง แล้วก็บูธบิงโกสตาร์นะครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศหน้างานนะครับพี่น้อง เมื่อนี้นะครับอาจจะติดคัดแน่สักหน่อยนะครับมือแรกนะครับผมเพราะว่า อ่าเดินทางมาแต่บ้านพักของเฮานะครับบ้านพักบ้านโอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแต่วันนี้แสดงตามเวลาเหมือนเดิมนะครับยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจนหอดสอดแจ้งจางปางครับพี่น้องเตรียมพร้อมต้อนรับพี่น้องนะครับผม มีไลฟ์สดชมฟรีไหมนะครับวันนี้ยังไม่มีครับแต่ว่าเดี๋ยวแอดสีอ่าคันแอดว่างนะครับแอดสีมาไลฟ์สดให้พี่น้องในเบิ้งนะครับผมหรือคันผู้ใดอยากเบิ้งแบบเต็มๆนะครับสามารถเข้ากลุ่มปิดได้นะครับตอนนี้รับชมผ่านกลุ่มปิดได้เหมือนกันนะครับตอนนี้ครับพี่น้อง นะครับเนื่องจากว่าพี่น้องครับต้องแจ้งทั้งสี่ก่อนว่าเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับทาง Facebook ของเฮานะครับผมมีการลิขสิทธิ์เพลงนะครับอาจสิไล่สดบ่ได้เต็มทีนะครับเพราะว่าบล็อกสั่นเพจเฮาสิมีปัญหาครับพี่น้องนะครับผมต้องขอสงวนลิขสิทธิ์นะครับการไลฟ์สดนะครับบางช่วงนะครับอาจจะเป็น อาจจะเป็นการโพสต์คลิปแทนนะครับพี่น้อง นะครับ น้ำยำอร่อยจ้าไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยขอบคุณมากครับขอบคุณ แม่กบด้วยนะครับผมแสดงว่าเพิ่นซื้อไปแล้วแมนบอครับผม สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยสิบเอ็ดท่านด้วยนะครับสวัสดีคนเบิงสุผู้สุคนครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศหน้างานเดี๋ยวแอดมินสิพาไปเบิงนะครับ บรรยากาศหน้างานนะครับผมบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ นี่ครับบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับกับสิริพ่อนะครับผมพนักงานขายบัตรนะครับหน้างานนะครับพี่น้องเรื่องของกินนะครับบอกเลยครับว่ามือนี้หลากหลายแห้งนะครับว่าสิเป็นตำบักหุ่งนะครับที่เฮ้ามากนะครับผมแล้วก็ของกินมากมายครับตำบักหุ่งน้ำดื่มนะครับผม ต่างๆนะครับแอดมินยาเวิร์กแล้วครับพี่น้องมีแต่พอไปจะแซ่บนะครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศหน้างานทางเข้านะครับพี่น้องครับพี่น้องซื้อบัตรแล้วนะครับอย่าลืมแวะบูธน้ำยำนะครับผมน้ำยำพระเอกนะครับของบูธจักรพันธ์ลำเพลินนะครับเฮ็ดมาให้พี่น้องได้ซิมนะครับผมน้ำยำพระเอกนะครับราคาพิเศษเฉพาะในงานเท่านั้นนะครับแล้วก็บูธบิงโกสตาร์นะครับอาหารน้องหมาและน้องแมวที่ดีต่อสุขภาพทั้งน้องหมาและน้องแมวของเฮานะครับพี่น้อง อ้าวเดี๋ยวแอดมินสิพางานใหม่เบิงนะครับบรรยากาศในงานนะครับพี่น้องบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับงานแรกของซาเหล่าบันเทิงศิลป์นะครับพี่น้องมาเบิงมาให้กำลังใจทีมงานซาเหล่าน้ำเด้อครับผม เสียบัตรไหมครับบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนนะครับบัตรหน้างานนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนนะครับขันเข้ามาข้างในกับสีเห็นบูธนำย่ำนะครับกับสีมีสาวเลโซตายนะครับคอยบริการนะครับผมแสดงอยู่ไหนนะครับวันนี้อยู่บ้านท่าขอนยางนะครับอำเภอกันทรวิชัยนะครับจังหวัดมหาสารคามพี่น้องนะครับผมเขตมมสองเข้านะครับพี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับนี่ครับพี่น้องตอนนี้ความพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่เอาขั้นไฟขึ้นนะครับเหลือ check sound ครับพี่น้องนะครับข้าวเดียวครับพี่น้อง นะครับขันผู้ใดมาตอนนี้ก็ได้นั่งหน้าฮ้านนะครับขันผู้ใดมาสากกับสิได้ยืนนะครับพี่น้อง นะครับอย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับซาลาเรื่องศิลป์นะครับเปิดฤดูกาลเป็นจังไหนแน่ครับพี่น้องรีวิวให้ฟังแน่ตลกมวนบอนะครับคอนเสิร์ตมวนบอนะครับผมรีวิวให้แอดมินฟังแน่เป็นจังไหนครับผมคันอยากให้ปรับปรุงมองใดนะครับสามารถแจ้งหรือคอมเมนต์ทางคลิปต่างๆได้นะครับผมอยากเพิ่มตรงนั้นตรงนี้ได้เลยนะครับคันแต่ว่ามองใดปรับเปลี่ยนได้นะครับเข้ากับสีปรับเปลี่ยนให้พี่น้องนะครับได้เบิ้งนะครับผมตลกเป็นยังไงแน่ครับพี่น้อง นี่ครับผู้ใดจำได้สาวเหล่เล่นเป็นหยังเอา
ให้เขาได้ผิดหวังใจต่อตั้งน้ำพี่คนเดียวใจต่อตั้งน้ำพี่คนเดียวเจ้าผู้เกี่ยวไปหมดแค่เกี่ยวจำแน่น
มีงานยโสธรในเมืองไหมครับแอด
แล้ นอายหลา
งานยโสธรนะครับเดี๋ยวห้องอัปเดตในคิวงานเพจ Facebook นะครับพี่น้อง
ยใจ แฟ นของอาย
พี่น้องเข้าไปในเพจสลับเรื่องศิลป์นะครับพี่น้องสิได้เบิง
ที่เป็น ปางเฮาเรื่อง
คิวงานนะครับเดือนตุลาคมนี้นะครับพี่น้อง
อยากกลาย
กดเข้าไปในเพจซาเหล่าได้เลยนะครับ
มีคนใหม่ให้เหงา เพียงสองเฮาบ่จา
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวแอดมิน
ง
แอดมินสิพาไปหลังห้านหลังเวทีนะครับพี่น้องผู้ใดเข้ามาในงานแล้วนะครับอย่าลืมนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วจับจองที่นั่งนะครับบัตรราคาเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับหรือหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนครับพี่น้องมาให้กำลังใจทีมงานซาเหล่าบันเทิงศิลป์นะครับ ตลกกับโชว์ลำเรื่องม่วนค่ะขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่น้อง <coughs> ขอโทษครับ พี่น้องครับผมตลกกำลังเรื่องเป็นจังไหนแน่นะครับพี่น้องรีวิวให้แอดมินฟังแน่ครับผมพ่อได้ปรับเปลี่ยนแก้ไขให้พี่น้องในเบิงบอนะครับหรือถืออกถูกใจมองได้นะครับพอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเพจสารบันเทิงศิลป์นะครับผมแล้วก็เพจจักรพันธ์ลำเพลินนะครับเพจสารออนไลน์นะครับผมได้ฝากพี่น้องช่วยเป็นกำลังใจนะครับให้กับทีมงานนะครับสารบันเทิงศิลป์นะครับเดี๋ยวแอดมินสิพาเบิงนะครับ ศิลปินแต่งตัวนะครับพี่น้อง สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยสามสิบสามท่านนะครับสวัสดีสุภูทุกคนนะครับ ตลกสาวบิกกี้สีหน้านวลนะครับผม ไปซื้อปลั๊กไฟก่อน ครับผม ออกงานมือแรกนะครับฝากเป็นกำลังใจทีมงานสลับน้ำเด้อครับผมตำรวจจับไฮโลมานะ เอฟ ซี มาตำรวจจับไฮโล <laughs> มาเบิงพี่น้องมือนี้ก็เล่นคือกันนะครับผม เจ้าเล่นแล้วเล่นอันไหม <laughs> อ๋อนะครับผมโอเคครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศหลังเวทีเฮ้ยเอาพ่วงว่ามีหอดผู้เบา หน้าเวทีเละครับก็จับไม่เละครับไม่เละครับตอนนี้รถไถมาไถปรับดินเรียบร้อยครับผมพี่น้องมันบ่แม่นบ่แม่นขี้ตมจืนครับเป็นเป็นดินแก่นอยู่ครับพี่น้องเป็นดินเหนียวครับพี่น้องบ่จืนครับมีหม่องแห้งอยู่ครับพี่น้อง แต่แค่ว่ามันเป็นห้อยรถซื่อๆครับ เพราะว่าเอ้ามีรถเข้ามาหลังเวทีนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีหนึ่งร้อยสามสิบห้าคนดูนะครับพี่น้อง อย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับที่งานซาเล้านะครับบัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับทุกคนครับบัตรหน้างานหนึ่งร้อยเศร้านะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบครับพี่น้องไอ้เดี๋ยวใส่ไฟบอบอขาดว่าใส่หนูเสียไปเก็บของหนู ขาดว่าใส่หนูเสียไปเก็บสะดอก นะครับอันนี้ผู้จัดการเก้งนะครับพิธีกรอาร์ตนะครับผมกำลังจัด หันพระนะครับผม นี่ ร้านหันพระใหม่ เองให้มาปังงานแหลกมันหมานครับผม นะครับอันนี้ทีมงานนะครับผู้อยู่เบื้องหลังนะครับกำลังเสียบขนครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้สิพายเบิงพระเอกนางเอกนะครับ ไปดูพระเอกนางเอกเตรียมตัวนะครับ คุยอากาศเจเจหอบของมาให้ศิลปิน โอ้ย ตกใจ เธอเธอขอขอเช็ดชู่หน่อย ไม่เช็ดชู่แห้ง มีไหม ข้างเลือดอันข้างมันเหือออก <coughs> นะครับนางเอกอ้อมใจกิ่งนภานะครับนี่เพื่อนใดของ นะครับนางเอกข้าวเดือนดาว ข้าวเดือนเอ้า <laughs> โอ้ยแอดมินบ่ได้เบิ้ง <laughs> นะครับอย่าลืมให้กำลังใจนะครับทีมงานซาลาบันเทิงศิลป์นะครับเอ้าพี่น้องเหลือผู้ใดแน่ นะครับ อันนี้จะเป็นเต็นท์ใหญ่เต็นท์รวมนะครับนั่งเอก ม่อนสีล้มลวงนะครับผมใครผู้ใดอยากมาหาอยู่เต็นท์ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ พระเอกกอไก่นะครับผมนางเอกใบเตยพระเอกโอ๊ตนะครับโอ๊ตอภิชัยนะครับอยู่เต็นท์ใหญ่ครับพี่น้องผู้ใดอยากมาหานะครับพระเอกโนพระเอกแซกพระเอกออตินนะครับผมอยู่เต็นท์ใหญ่หมดเลยนะครับ นางเอกบีมดาวรินนะครับนางเอกนุ่น นัทธิดานะครับผมพระเอกแบงค์นะครับผมธนวัฒน์นะครับพี่น้อง ใครผู้ใดอยากมาหานะครับมื่อนี้มมสบล็อกไก่บล็อกไก่ครับพี่น้องครับผมบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับอย่าลืมมาให้กำลังใจกับทีมงาน ซาลาบันเทิงศิลป์นะครับบีมบีมขอเช็ดชู่หน่อย ก็ต้องเอามาหลายเด้ นะครับอันนี้น้องๆแดนเซอร์นะครับผมก็ขึ้นมาแต่งโตนะครับผมพี่น้อง เอา สวัสดีหนึ่งร้อยสี่สิบท่านนะครับ ก๊อกก๊อกก๊อกอันนี้เต็นท์ใครเอ่ย คุณแป้งกุสุมา เอาไปเอกเอกขึ้นสิมาอยู่พี่ เอาขึ้นหนามืดเถอะเบิ้งไฟบ่ไฟบ่หอดโอ้พระเอกเอกอภิวัฒน์นะครับพี่น้องวัฒนธรรมปีนี้นะครับเพลงโชว์แรกนะครับฝากติดตามด้วยด้วยครับพี่น้องเพลงอะไรนะหอออนซอนฮอลโวดนะครับผมพระเอกเอกอภิวัฒน์นะครับนางเอกแป้งกุสุมานะครับผมแล้วก็นางเอกให้ปนัดดานะครับโอ้เต้นนี้มีใครบ้างเนี่ยทำไมยาวจังเลย พระเอก เอ็มปักแป้งนะครับพี่น้องพระเอกเอ็มศิริวุฒิ เห็นบ่อ่านอ่านว่าถือบ่ <laughs> เอ็มศิริวุฒิ อาแต่เอ็มสลาวุฒิจะเด้ อ๋อคนนี้หอดสุดใกล้ตอกปะเนี่ย สุดใกล้ตอกสีเหลือง
นกกระสุ่มเหลือง
ช่วงนกกระสุมอ๋อที่เขาไปเล่นนกกระจอกเทศน่ะบ่เออ นะครับพี่น้องฝากติดตามนะครับพระเอกปักเกอร์นะครับนางเอกแป้งพระเอกเอ็มศิริวุฒินะครับโอเคเอาไอศิลปินห้าแต่งโตครับพี่น้องถ้าจะมาพอเทิงเวทีนะครับบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเอานี่พระเอกนุ่นป๊าด วันนี้บัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับทุกคน แมนครับพระเอกนุ่นอยู่กับผู้ใดนออยู่กับพระเอกระน้อยกาฬสินธุ์นะครับผมพี่น้อง วันนี้มาหลิดสารคามบ่ไก่กาฬสินธุ์กับมาให้กำลังใจพระเอกระน้อยกาฬสินธุ์น้ำเด้อนะครับผมบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ขอขอยังไงมันขอแบบว่า ทุกคนมาให้กำลังใจเยอะๆเพราะว่า
แมนมาให้กำลังใจมาหา
มือนี้ถือว่าเป็นมือ
มือแรกเนาะ
แรกแหกมานกับการกับการเดินสายฤดูกาลนี้นะครับ
แมนนะครับผม
ยังตื่นเต้นอยู่เลย
<laughs> มองเปิดวงแล้วเขาก็ยังตื่นเต้นคือเก่านะครับผม
มือนี้ถือว่าเป็นมือแรกหรือว่ามือมือเปิดว่าคือถือว่าเป็นออกงานเนี่ย
แม่
มือแบบ
มือสอบไงเนาะ
มือมือเลิก
แม่มือปฐมฤกษ์
แต่มือนี้คือแบบว่าเป็นมือ วันออกงานจริงๆ
โอเคครับผมอย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับทีมงานสเราเด้อ
ขอให้ อวยพรให้กับสารวัตรเต็มสิบด้วยนะครับการออกงานปีนี้นะครับ
นะครับ โอเคครับให้พี่น้องให้พระเอกแต่งโตนะครับต่อไปพระเอกเต้นผู้ใดเอ่ยเต้นพระเอกเต้ยนะครับพระเอกเต้ยจักรพงศ์นะครับผม มาแล้วมาแล้วนะครับพระเอกเต้ยจักรพงศ์
กำลังไลฟ์สดพอดีเลยครับกำลังจะเริ่ม
กำลังไลฟ์สดนะครับพี่น้องไปเบิ้งไลฟ์สดพระเอกเต้ยได้เด้อครับผมพี่น้องอยู่ทางต่อต่อ นะครับพี่น้องสวัสดีคนดูหนึ่งร้อยสามสิบหกท่านด้วยนะครับกำลังใจทุกคนเลย
ครับ
แมนสารคามบ่ไก่
เขาสีพ่อน้องลิ้นมาหมดเนี่ย
แมนสิพ่อน้องหลินบ่
เขาสีพ่อน้องลิ้นมา
แมนสาวสาวสาวเมืองสารคามนะครับดาราดัง
นะครับเราจะได้เจอน้องไหมรอลุ้นกัน
เมีย ขัดมากขัดเพื่อนมากก็เอิญในเด้อสิเรียนมาถ่ายคลิปเพื่อน <laughs> นะครับพระเอกเตยอ้าวพระเอกเตยเพื่อนแต่งโตครับพี่น้อง
สารคามครับ
นะครับ <coughs> นี่สารคามครับพี่น้องมมสเฮ้านะครับท่าขอนยางนะครับ นางเอกปูเป้ว่าท่านมานะครับ ก๊อกก๊อกก๊อกอันนี้เต็นใครเอ่ย จ้าเอนางเอกก้อยอรวรรณนะครับพี่น้อง นี่กำลังไหลสดคือกันครับพี่น้องมาให้กำลังใจนะครับทีมงานซานเรานะครับพี่น้องมื้อนี้อยู่สารคามบ่ไก่บ่ไก่
สารคามหนังก็ต้อง
เมียสารคามน้ำบ่ต้อง นะครับผม
พี่น้องสารคามมาให้กำลังใจนะคะเด้อวันนี้เป็นงานแรกแหกหมานเลยนะคะแถวมมสด้วยเนาะ
เมน เมนครับผม เมนถือว่าถือว่าเดือนนี้เขามาเธอเดียวเนาะ
แถวมมส แมนค่ะเขาจะมาเทือนเดียว
เมนมาเธอเดียว เมนครับพี่น้อง
มือแรกเลย
เพราะว่ามาเดือนนี้มาครั้งเดียวนอกนั้นก็สิไปโทนชัยภูมิอุดรแมงสี่นะครับพี่น้อง
แมนค่ะ เรียกภูป้าดประมาณ
อืม
เดือน
เสด็จเขามักมวน
เดือนเนี่ย สิบกว่างาน
อืมป๊าดพี่น้องอ่อนซ่อนนะครับขอขอบคุณอ่าสภาพทางเมืองชัยภูมิน้ำเด้อครับพี่น้องนะครับผมนะครับมื้อนี้คันผู้ใด
ชัยภูมิ
บออยู่อยู่บ่ไก่บ่ไก่ก็มาให้กำลังใจนะครับที่งานสลับเพราะว่าโดดๆเนี่ยมาเทื่อเด้
ไปบอก แมนรุ่นดูมายามพี่น้องสารคามเดือนหนึ่งบอกกันค่ะ
นะครับผม เมนครับผม
ข้าขอนยางมาเด้อค่ะเด้อ
นะครับโอเคครับ
ฝากไว้ ของฝากปลอดโปร่งมากๆเลยค่ะ
<laughs> แมนครับผมโอเคครับเอาให้นางเอกก้อยขึ้นแต่งโตนะครับผมไป เข้าไปผู้ใดแน่ นะครับผม นะครับก็จะมีน้องๆแดนเซอร์นะครับผม ทีมงานศิลปินต่างๆนะครับ <coughs> อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เต็นท์ใครเอ่ย เราเข้าช่วงแอดมินฝากท้องอ่า <laughs> นะครับผมนางเอกห้ายปนัดดานะครับแล้วก็นางเอกเปียรัชดานะครับผมเออถือบ่บ่ได้เออซับกันเนาะเออถือถืออยู่ <laughs> นะครับเอาขอโทษครับ มื่อนี้เพิ่นมีสั่งแต่งหนานบอ
ปากกา
นางเอกเปียกับนางเอกไฮปีนี้แสดงอะไรนะลำเพลินของเรา
สาวมโนรา
มโนราครับพี่น้องเขาสิได้เบิ่งมโนรานะครับมื้อนี้พี่น้องมมสนะครับนักนิสิตมมสมาเบิงมาเบิงซอยกันแน่ได้บ่ปรับปรุงหม่องใดบ่นะครับผมมาให้กำลังใจนะครับ
เขาก็ถือใจ
แม่ถือใจบ่นะครับเป็นเมเล่ลำเพลินนะครับผมโชว์แรกเป็นมโนรานะครับผมเอ็ดมินก็อยากเป็นมโนราเด้แต่ว่าตัวใหญ่โพดนะครับ อาจจะเป็น อย่างอื่นแทนบินบ่ขึ้น <laughs> นะครับ นะครับเอา คือได้เป็นไงก็เก่าเลย <laughs> นะครับผมปีนี้ลำเรื่องเป็นยังไงบ้างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมคอมเมนต์ซอยในนางเอกเปีย รัชดานะครับผมปีนี้เพิ่นเริ่มเป็นนางเอกนะครับผมแต่ว่านางเอกให้แล้วเป็น โตโกงครับพี่น้องอืมโกงไปจะสร้างบอนะครับผมให้พี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์ซอยเนนะครับโชว์แรกโชว์แรกนางเอกไฮขึ้นออนซ่อนฮอลลีวูดครับพี่น้อง เนี่ยเปิดฤดูกาลเนาะเถิดใครไม่ได้ไปไปเปิดฤดูกาลนะครับวันนี้มาให้กำลังใจได้นะครับหน้าเวทีนะครับผม ครับ
งานไหลเรือไฟ
งานไหลเรือไฟเขาเดี๋ยวไปเบิงเรือไป
ยังเลยค่ะ
อ๋อบ้านไหนไปเบิงเรือ
ผีคนพายเรือเลย
นะครับ <laughs> นะครับผม อยากสิบอกว่ามือนี้สารคามมือแรกนะครับเดือนนี้นี่สารคามมีแค่วันเดียวด้วย
ใช่วันนี้วันเดียว
นะครับผมแมนขันบ่ได้มาเบิงมือนี้ก็คือถ่ายอีกพุ่นละครับพี่น้อง อีกเทื่อนึงตั้งในพ่อกันนะครับ เพราะว่าเดือนนี้เดือนนี้เราไปเล่นโซนชัยภูมิเนาะชัยภูมิอุดรนะครับผม ชัยภูมิอุดรศรีสะเกษนะครับผม ขันพี่น้องมามือนี้ก็สิได้เบิ้งนะครับ นี่นะครับอันนี้สร้างแต่งนานะครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับผู้ใดอยากขัดสลับมามาเล่นก็มาแต่งให้ดูๆนะเด้อครับผม
ตลอดค่ะฤดูกาลกับไปอยู่
<laughs> นานเปิดฤดูกาลกันมาครับพี่น้องนะครับ
เป็นจะให้เอื้อยให้น้องเลยล่ะค่ะ
นะครับผมนี่ครับโอเคครับไอ้นางเอกเพิ่นแต่งโตนะครับผม ไปแอดมินสิพาเบิ้งหัวหน้าได้ป่ะเนี่ยหัวหน้าเพิ่นแต่งโตไป นะครับ <coughs> ถ้าเดี๋ยวไปเบิ้งหัวหน้าครับพี่น้อง <coughs> อ่าทีมงานคอสตูมหลังเวทีนะครับผมพี่น้อง คู่ภูมิคู่ตานะครับสร้างสรรค์ผลงานปีนี้นะครับผมให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับเพราะว่าสิเป็นโชว์ต่างๆนะครับ เมเล่ต่างๆครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับทีม เวทีเครื่องเสียงนะครับกำลังเช็คระบบ check sound นะครับ นะครับ อันนี้คุณแม่นกนะครับผมแม่นกมาเดินสายด้วยนะครับแม่ครัวของเฮานะครับ นี่ <laughs> เราจะไปดูหัวหน้านะครับหัวหน้าเพิ่นอยู่ไสนอ เพิ่นมาเตเป็นเว้นนะครับพี่น้องมาเบิ่งอาเอ อาเอ ว้าวเพิ่น เพิ่นมากหนาอยู่ครับพี่น้อง เอ่อ มาหาหัวหน้าคนสุดท้ายเลย <laughs> เสริมรออยู่บัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนครับบัตรหน้างานนะครับผม
มาเด้อพี่น้องมมสเด้อ
แมนครับมาให้กำลังใจนะครับมาดู อ่าโชว์ต่างๆในเรื่องครับพี่น้องว่าเป็นยังไงเน่นะครับผม เบิ่งเอ่อซอยกันนะครับผมว่าสิเป็นโชว์วัฒนธรรมนะครับตลกนะครับหรือว่ารับเรื่องต่อก่อนนะครับเมลีลำเพิ่นนะครับพี่น้องมาให้กำลังใจนะครับเดี๋ยวห้าเสียงให้หัวหน้าเพิ่นแต่งตัวนะครับผม <coughs> อ่าเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวแอดมินพาไปเบิ่งเทิงเวทีครับพี่น้อง ไปดูบนเวทีนะครับเตรียมความพร้อมนะครับ เวทีเฮ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่อง เสร็จ จัดเตรียมอุปกรณ์นะครับ นี่ครับพี่น้อง ทีมงานช่างไฟนะครับคอนวอยทีมงานฉากนะครับพี่น้อง เอาพี่น้องมาปูสาดหนาเวทีแล้วนะครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับพี่น้องตอนนี้ผู้ใดมา ก่อนได้นั่งก่อนได้นั่งใกล้กว่ามูนะครับผม นี่ครับ ทีมงานอาจารย์นักดนตรีนะครับผม คันผู้ใดอยากสนับสนุนยังครับ รอกมูวันนี้รอกมูนะครับผม อ้าวพี่ดำคนเดิมมานะ <laughs> นะครับคันผู้ใดอยากสนับสนุนนะครับเครื่องดื่มทีมงานศิลปินนะครับหรือทีมงานอาจารย์ดนตรีทีมงานอื่นๆนะครับก็สามารถสนับสนุนได้นะครับพี่น้องนะครับผม ขอให้เปิดฝนนะครับขอบคุณมากครับพี่น้อง นี่ครับติดตั้งไว้ที่เรียบร้อยแล้วเหลือแต่เอาขั้นไฟขึ้นนะครับ วันนี้นะครับเรียนอยู่สารคามนะครับผมบ้านท่าขอนยางนะครับจังหวัดมหาสารคามของเรานะครับ นี่ครับพี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับตอนนี้กำลัง check sound นะครับนี่อาจารย์ มือกีตาร์มือเบสมือคีย์บอร์ดนะครับมือกลองป๊าดนะครับ มีเจ้าผู้รอๆครับผม มือเบสรอกมูป๊าดนั่นโสดว่าเนี่ยมือเบสเนี่ย เอา นะครับ เดี๋ยวเรา check sound กันนะครับพี่น้องนะครับผมอ้าวขันผู้ใดอยู่ไกลนะครับ มาให้กำลังใจนะครับ ทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ บัตรหน้างาน หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมไปพอกันครับพี่น้องโอเคครับเดี๋ยวต้องพอกันหน้างานเด้อครับพี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับโอเคครับเดี๋ยวแอดมินลงไลฟ์ก่อนนะครับผมจะพอกันครับ